เรื่องใหญ่ศาลเตรียมเปิดไต่สวนพยานปากแรกคดีร้อนแรงคดีสะเทือนวงการการเมืองเมื่อศาลนัดไต่สวนพยานปากแรกในคดีที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสำคัญอย่างใบสด สี่สิบสาม ของสสจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณจากพรรคประชาชนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวกับการปลอมแปลงและใช้เอกสารปลอม เรื่องนี้เริ่มต้นจากข้อสงสัยที่ว่าใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกินใบสด สี่สิบสาม ของท่านสสอาจไม่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งนำไปสู่การร้องเรียนให้กองทัพบกทำการตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วใบสด สี่สิบสาม ที่ถูกต้องหน้าตาเป็นอย่างไรใบสด สี่สิบสาม ที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้นจะต้องมีลายเซ็นของคณะกรรมการตรวจเลือกครบทั้งห้าท่านและได้รับจากมือประธานกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือกเท่านั้นนอกจากนี้ยังต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อยืนยันอีกด้วย หากขาดองค์ประกอบเหล่านี้ไปก็อาจเป็นข้อสงสัยได้ว่าเอกสารนั้นไม่ถูกต้องตามระเบียบราชการ ด้วยเหตุนี้พลโททวีพูลริมสาครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนพบนรดในขณะนั้นจึงได้มอบหมายให้นายทหารพระธรรมนูญเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายจิรัฏฐ์ที่สน.ประชาชื่นในข้อหาปลอมแปลงหรือใช้เอกสารราชการปลอม นี่คือจุดที่น่าสนใจเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความโปร่งใสในการตรวจสอบเอกสารราชการและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คุณคิดว่าการตรวจสอบเอกสารราชการมีความสำคัญอย่างไร และคุณคิดว่าบทลงโทษที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย